สบายดี วันนี้พาฟาFaHongHong มา มาดูกระต่าย看兔子ใช่ไหมลูกกระต่ายแล้วก็ยายาเป็ดไงลูกนี่เป็ดเป็ดยายาของขั้นกับกับยายา
很大
还有鸡鸡。
大很大大肚子。
对了，大大兔子，哇，我兔子怕吗？我有几个？有一二三，发发喜欢哪个呢？红红喜欢哪个的兔子？对，这个吗？对了，兔子。
陆地不能不能快点快！
兔子喜欢是什么呢？
快点，
对了，喜欢是
快点，
แครอทมา 胡萝卜吗？
carrot 对了。
过来这来。
快胡萝卜呢？
那下面是什么的？发子在下面有什么？有鱼的是吗？下面有水有鱼。哦，这个来，他来找我们的。喂，爸爸，爸是什么呢？发，น่ากลัวนะเนี่ยแอบน่ากลัวเอ้ยมันกระพือปีกด้วย
โอ้ 这是什么发？
นกยูงหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่เนาะ
是什么？
มันเป็นเป็นนกชนิดหนึ่ง
鸡鸡呢？在哪？
จีจีนั่นไงจีจีโจโหจีจี
<laughs> 哦，吓一跳！
เฮ้ยแต่ปากเขามันมันหักเหรอเนาะนาเนาะโอ้มีเป็ดตั้งหลายตัวนะยายาโอ้โหข้ายายาทำไม
我要钓鱼钓。
哦，发现钓鱼吗？哪里钓鱼？这边有钓鱼吗？有水吗？哦哦哦，发小心นะ
ระวังจะดอกว่ามีเป็ดมา
发小心小心！哪里钓鱼？告诉我爸的。看不见了，看不见了哈，红呢？
红喜欢看看的鱼，那边那边也有鱼。
好，小心小心，小心不要打他。เอาบ๊ายบายป๊าป๊าก่อนบ๊ายบายก่อน
拜拜。
เอาเช็ดเส้นใจหลาก่อน เอามามาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายนันท้องยายาหนูก้าบก้าบก้าบ
โอ้มีเป็ดเต็มเลย
เอาอีกก้อนเด็ก
ปลาแล้วเนาะ
他就钓鱼。อุ้ยโกโก้น่ารักมากเลยป๊าป๊า
เขามาตึกเป็ดกันเนาะอยู่นี่ มีหมาโอ้โกโก้เห่าข้านมา小心小心小心เอาปลามา
เอาน้ำปลาสองโลค่ะ ได้ค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยของปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย鱼哇，他们钓鱼好有几个呢？钓鱼，哦，这个好多的发，
我干不去。
对呀，看见了。哇，有鱼哦，爸爸，我怕吗？โอ้ย哇，好大的，小心掉下去นะ哦，对呀，他们家的有呃，他有游泳来去的，红大鱼的，大不大呢？โอ้โหทำปากโอ้ย大鱼
这个宝，
红喜欢吗？
不怕
นี่
他不怕好。
小心นะฟ้า小心掉
อ๋อฟาฟาชิน 他掉下去นะ
ฟ้าผู้พาใช่ไหมอ่าบายบายหน่อยบายบายหน่อย ถ้าใครอยากเบิ่งปลาอีกฝากกด subscribe เอาปลาเด้อฝากสิพามาเบิ่งปลาเบิ่งกระต่ายอู้ บายบายนะฟ้าปึ๊บหน่อย
เออหงหงหง ลูกเออหง喜欢ที่นี่นะ